สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนก็กลับพบกับรายการโน้ตบุ๊กทุกวันกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับ AdminPong ที่อยากจะมาชวนพูดชวนคุย แนะนำเกี่ยวกับโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ๆที่มีความน่าซื้อ หรือว่ามีความน่าสนใจ ก็จะสลับสับเปลี่ยนไปมาระหว่างโน้ตบุ๊กหลากหลายรุ่น หลากหลายแบรนด์ แล้วก็หลากหลายประเภทการใช้งานนะครับ สำหรับนะครับในไลฟ์วันนี้ก็จะเป็น Acer Swift 14 AI ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่ง โน้ตบุ๊กยุคใหม่นะครับ ที่ใช้ CPU เป็น Qualcomm Snapdragon X Plus ซึ่งตอนนี้พร้อมขายแล้ว จอเป็น Full HD Plus Refresh Rate 110 Hz นะครับ เป็น IPS เบา 1.36 กิโลกรัม ราคา ต่ำกว่า 30,000 บาท จ่าย 30,000 ทอน 10 บาท ส่วนตัวก็ถือว่าราคาดีมากๆ เอาตรงๆนะ ผมว่า ARM Notebook เนี่ย ราคามันจะต้องอยู่range ประมาณเนี้ยถึงจะน่าซื้อ อันนี้ส่วนตัวผมนะ เพราะว่ามันก็ยังมีข้อจำกัดอยู่ ฉะนั้นแล้วต้องใช้ราคาเข้าสู้เข้าช่วยนะครับ ระหว่างนี้ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์แล้วก็ชวนพูดชวนคุยกันเหมือนเดิมนะครับ สบายสบายสไตล์เพื่อนกัน สงสัยอะไรสอบถามได้เลยนะครับอันนี้เหมือนมีคุณคาฟาก้ามาแล้วก็คุณสตาร์เลียสมาสวัสดีนะครับอ่ะผมขอตอบเร็วๆก่อนแล้วกันเนาะโน้ตบุ๊กมือสองนะครับต้องเช็คอะไรบ้าง จริงๆก็หลักการการซื้อของมือสองเนี่ย จริงๆเราต้องดูตั้งแต่ต้นทางนะว่าผู้ขายเป็นใครนะครับ แหล่งที่มาเป็นยังไงนัดเจออย่างไรตรวจสอบอะไรเนี่ยเป็นเรื่องรองลงมา แต่ถ้าให้พูดเฉพาะของการตรวจสอบตัวเครื่องเป็นหลักนะครับ อย่างแรกเลยสำหรับผมนะ ถ้าเราซื้อโน้ตบุ๊กมือสองเอาอุ่นใจนะ มีประกันติดไว้ก็ดีนะครับ ถัดมาก็คือเรื่องของตัวฮาร์ดแวร์นะครับฮาร์ดแวร์เนี่ยภายนอกจะต้องไม่มีการแตกหักบุบสลายใดๆเลยต้องเนี้ยบต้องกริบเลยอะถ้ามีรอยแบบตกแตกกระแทกเนี่ยผมว่าผมไม่เอา เพราะว่าไม่รู้ข้างในโดนอะไรบ้างนะครับ หรือถ้ามีต้องเป็นรอยถลอกที่มันเล็กน้อยรอยขนแมวไงได้ไม่เป็นไรนะครับ ก็หักไป แล้วก็ตัวซอฟต์แวร์เบื้องต้นจะต้องทำงานได้ปกติ และให้ดีนะ ถ้าประกันมันหมดแล้วเนี่ย ผู้ขายเนี่ยก็ควรจะประกันใจให้ด้วยสัก 7 วันประมาณว่าระหว่าง 7 วันเนี้ยที่มีปัญหาอะไรผมรับคืนเงินเต็มจำนวนนะครับคร่าวๆประมาณนี้ เดี๋ยวมีอนาคตในอนาคต เดี๋ยวผมจะทำวิดีโอแนะนำการซื้อโน้ตบุ๊กมือสองดีกว่า ดีไหมเนาะผมสนใจอยู่จริงๆผมเป็นคนชอบซื้อมือสองโดยส่วนตัวนะ แต่ก็ไม่ได้ซื้อทุกอย่างนะ อย่างเช่นโน้ตบุ๊กมือสองซื้อได้ แต่ก็ต้องดูละเอียดหน่อยนะครับ สเปคน่าสนใจมาก ใช่เลยครับสำหรับรุ่นนี้นะ ผมขอเข้าประเด็นก่อนแล้วกัน Acer Swift 14 AI นะครับ จริงๆแล้วมันก็จะมีทั้งตัวที่เป็น Intel Core Ultra แล้วก็มีที่เป็น AMD Ryzen AI 200 Series นะครับ ภาพกระตุกแล้วครับ ขออภัยด้วยเนาะน่าจะเป็นเพราะอินเทอร์เน็ต ผมอยู่ต่างจังหวัดนะใช้ 5G นะครับ ขออภัยด้วยนะ เพราะว่ามันน่าจะแก้ไม่ได้ ผมใช้เน็ต 5G มือถือต่อเป็น hotspot แต่ว่าตัวนี้ก็ไม่ได้ต่อกับมือถืออะไรนะ ใช้แค่ในการต่อกับคอมพิวเตอร์เครื่องนี้อย่างเดียว ขอบคุณที่แจ้งเข้ามานะครับ ขอบคุณมาก ๆ เลย โอเค แน่นอนนะครับ รุ่นนี้มันก็จะเป็นหนึ่งใน Copilot+ PC ได้แพลตฟอร์มนี้ เพราะว่าในส่วนตัวค่า TOPS มันเยอะมากกว่า 40 นะครับ NPU มันแรงประมาณหนึ่งนะครับทำให้มันสามารถใช้งานเกี่ยวกับตัวพวกฟีเจอร์ Copilot+ PC ได้ ค้นหาด้วย Recall นะครับ Creator ด้วย Co-Creator นะครับ ใช้ Windows Super Effect นะครับ แล้วก็พวก Live Caption ในการแปลภาษาแบบ Real Time น้ำหนักเบา 1.36 กิโลกรัม แล้วก็ไฮไลท์เลยที่เป็น ARM Notebook อะเนาะ แบตเตอรี่ใช้งานได้ทั้งวันมากกว่า 24 ชั่วโมงก็คือ 26 ชั่วโมง อันนี้ตามที่เขาเคลมไว้เนาะ ผมบอกเลยว่าใช้งานจริงยังไงก็ลดน้อยมากกว่านี้นะครับ อ่ะถ้า TOPS นะครับ NPU ของมันเนี่ยจะอยู่ที่ 45 TOPS นะครับ เอ้ย ผมขออนุญาตเบรกตรงนี้ไว้ก่อน พาไปดูตัวสเปคเต็มๆก่อนนะครับ นี่เลย ผมไปเจอมาที่ร้าน Banana นะครับ CPU Qualcomm Snapdragon X Plus ผมไม่แน่ใจว่าอนาคตเนี่ยมันจะมี X Elite มาหรือเปล่าที่เป็นตัวแรงกว่า ถ้าเปรียบเทียบแล้วกันเนาะ X Plus เนี่ยเป็น Core Ultra 5 เป็น Ryzen 5 นะครับ ถ้าเป็น X Elite ก็จะเป็น Core Ultra 7 หรือว่า Ryzen 7 นะครับ กราฟิกนะครับเป็น Qualcomm Adreno อันนี้ก็แรงประมาณหนึ่งนะครับ แต่ก็ยังสู้ Arc ตัวใหม่กับ Radeon ตัวใหม่ไม่ได้พูดตรงๆนะ NPU นะครับเป็น Hexagon บอกไปแล้วเมื่อกี้ 45 TOPS นะครับ RAM ติดเครื่องมาเลยขนาด 16 GB on board อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ bus 8533 นะ SSD นะครับ Storage เนี่ยเป็น 512 GB PCIe NVMe นะครับ ก็ดีประมาณนึงอะเนาะเหลือเฟือและ ก็พื้นฐานละกันกับมูลค่า 30,000 บาท ถือว่าใช้ได้ ส่วนสเปคอื่นๆนะครับ ขอเล็บตามนี้ก็แล้วกันนะครับ จอนะครับ WUXGA ก็คือ Full HD Plus 1920 คูณ 1200 พิกเซล Refresh Rate 110 Hz sRGB 100% นะครับ เป็น Panel IPS ที่เกรดดีแล้วกัน ทำงาน Creator ได้เลยนะ RAM SSD บอกไปแล้ว กราฟิกบอกไปแล้วนะครับ เป็นวิดีโอเสียบ Home แล้วก็ตัวนี้ไฮไลท์เลยก็คือตัวเว็บแคมนะครับ เป็น Quad HD Plus เป็น Quad HD ขออภัย 2560 คูณ 1440 พิกเซล ใช้แล้วเนี่ยภาพในการวิดีโอคอลประชุมออนไลน์ meeting เนี่ยจะคมชัดมากกว่าโน้ตบุ๊กทั่วไป หรือว่าโน้ตบุ๊กในกลุ่มราคาใกล้ๆกัน แล้วก็มี IR Camera สแกนใบหน้าด้วย ในส่วนของตัวกล้องเว็บแคมนะครับ ชัดกว่า แล้วก็ไมโครโฟน 3 ตัว แล้วก็มี AI เนี่ยในการช่วยตัดเสียงด้วยนะครับทำให้ภาพและเสียงเนี่ยคมชัดกว่าที่เคยมีมา การเชื่อมต่อนะครับเป็น USB Type C นะครับ 2 ช่อง 4.0 แหละ แล้วก็ USB Type A 3.2 3 ช่องนะครับ Wi-Fi 7 Bluetooth 5.4 battery life เห็นไหม อันนี้น่าจะใส่ผิดว่า 6 ชั่วโมงไม่ถ้า 6 ชั่วโมงอย่าเกิดเป็น ARM Notebook เลยนะครับนะกลับลงที่เดิมเถอะ ส่วนความบางค่อยว่ากัน ความเบาเนี่ยไม่ตรงกันกับตัวหน้าเว็บเมื่อกี้นี้เนาะประกัน 3 ปีนะครับ 1 ปีแรกเป็นประกัน On-Site Service ซ่อมฟรีถึงบ้าน แล้วก็ได้เรื่องของตัวชุดโปรแกรมนะครับ Office Home and Student 2024 Word Excel PowerPoint ติดเครื่องไปเลยยาวๆ ไม่ต้องซื้อเพิ่ม นี่คือสเปคโดยรวมนะครับ เพิ่มคุณออมนะครับ เพิ่มตัวส่วนแบ่งเพิ่มตัวส่วนแบ่งตลาดดีๆเลย เพิ่มตัวส่วนแบ่งตลาดเลยดีๆ ช่วงนี้ Intel ดูช่วงขาลง เอาตรงๆนะ มันแค่รู้สึกว่าช่วงขาลง แต่ว่าสัดส่วนก็ยังเยอะอยู่นะครับ ยังไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะ ต้องดูกันยาวๆเกมเป็นเกมยาวเป็นเกมยาว แต่ผมว่าตรงคอต้า 200V เนี่ย น่าจะกลับมาได้แล้ว ถ้าไม่ใช้คำว่า ถ้าไม่ไปสะดุดขาตัวเองล้มทีหนึ่งนะโอเค กลับมาที่ตัวหน้าของตัว Acer นะครับ Official มีเรื่องของความปลอดภัยระบบ Biometric นะครับ จะเป็นการสแกนหน้านะครับ Wi-Fi 7 อ่ะ หน้าจอบอกไปแล้วนะครับวิดีโอค่อยว่ากัน เป็นสถาปัตยกรรมซิลิคอน ARM รุ่นล่าสุดเนาะนะครับสำหรับแบตเตอรี่ก็ยาวนาน ดีไซน์ก็สวยงามเนาะ ดีไซน์ไม่พูดถึงเลย ดีไซน์ ขอพาดูดีไซน์ก่อน ขออภัย ขออภัย ดีไซน์ส่วนตัวผมมองว่าก็เป็นAcer Swift Style แหละ แต่ก็เป็น Acer ยุคใหม่นะครับ เรื่องของตัวชิ้นงานฝาหลังด้านนอกด้านในดูมีพรีเมียม ดูดีเกินราคา มีไฟคีย์บอร์ดนะครับ สีสันชื่อ Steel Gray นะครับ คีย์บอร์ดเป็นสีดำ แล้วก็มีเรื่องของ Indicator บ่งบอกว่าตอนนี้ตัวเครื่องเองเนี่ยประมวลผล AI อยู่ โดยใช้ NPU นะครับมีปุ่ม Copilot มีปุ่ม Hotkey ต่างๆด้วยกันเนาะดีไซน์โดยรวมก็ถือว่าค่อนข้างบางแล้วก็ค่อนข้างเบานะครับ 1.36 กิโลกรัมก็ถือว่าพกพาได้สะดวกแล้ว ตัวเครื่องเองเนี่ยทำมาจากวัสดุอลูมิเนียมอลลอยทั้งชิ้นเลยฝาหลังด้านนอกด้านในด้านล่างนะครับ เอาว่าเรื่องความพรีเมียมผมว่าดูดีเกินราคาอยู่แล้วแหละนะพอเชื่อมต่อก็ครบครันประมาณหนึ่งนะครับ USB Type A 3.2 2 ช่องนะ ต้อง 2 ช่องนะครับ ตามสเปคมันบอก 3 ในหน้าของ Banana จริงๆเป็น 2 ช่องนะครับ แล้วก็มี USB Type C 4.0 อีก 2 ช่องด้วยกันนะครับ ไม่ได้มี card reader แต่อย่างใดนะ โอเค การประมวลผลนะครับ คือสเปคเมืองนอกเนี่ยก็จะมีทั้งตัว X Plus แล้วก็ X Elite แต่ว่าเมืองไทยณตอนนี้มี X Plus ที่ผมเห็นกันแล้วกัน แต่อนาคตไม่แน่นะครับ ก็การทำงานนู่นนี่นั่นเนาะ แต่ก็ต้องบอกก่อนนะว่าปลอปอลิงนะครับ สเปค X Plus ก็มีหลายตัวนะ X Elite ก็มีหลายตัวจะบอกว่าตัวที่ขายเนี่ยมันเป็น 8 core นะ ไม่ 10 core นะ แต่ว่าค่า TOPS ตรงกันแหละก็คือ 45 TOPS ค่า TOPS คืออะไร คือบางคนสงสัยนะครับ TOPS เนี่ย Trillion อ๋อ มีค่า flop กับค่า top ค่า flop นะครับ เป็น trillion floating point operation per second เป็นเรื่องของตัวกราฟิก เวลาเราพูดถึงความแรงของตัวกราฟิกแล้วกันนะครับ แต่ว่าค่า TOPS เนี่ยจะเป็นค่า NPU นะครับ trillion operation per second นะประมวลผลเกี่ยวกับ AI วันเถอะ ต้องมีการมีมาตรบรรทัดในการชี้วัดนะครับ ARM Architecture นะครับ ก็รองรับกับแอปมากมายหลากหลาย เรียกว่าส่วนมากก็รองรับเยอะแล้วแหละ แต่อาจจะไม่100%แต่ก็เยอะแล้ว แต่ถามว่าเล่นเกมดีไหมสำหรับผมก็ถือว่ายังไม่ครอบคลุมเยอะแล้วกันในคำนี้ แบตเตอรี่ความจุ 75 วัตต์อาวนะครับ ความจุสูงนะ ใช้งานแบบท่องเว็บนะครับ ต่ออินเทอร์เน็ตเนี่ยได้ 18 ชั่วโมง แล้วก็แบบออฟไลน์แล้วกันเนาะ เล่นวิดีโออย่างเดียวเนี่ยอยู่ที่ 26 ชั่วโมง แล้วก็เมื่อเทียบกับ Apple M2 Max นะครับ จะประหยัดไฟมากกว่า แต่ผมไม่อยากเทียบมากนะครับ คนละหลาย ๆ อย่างด้วย แรมของบ้านเราเนี่ย 16 กิกนะครับ SSD 256 GB 512 GB พูดผิดขออภัย ก็บอกคนที่แบบอาจจะเป็นนักเรียนนักศึกษาที่ต้องการโน้ตบุ๊กที่แบตเตอรี่ยาวนาน ร้อนน้อยนะครับ แล้วก็อยากจะลองใช้ ARM โน้ตบุ๊กดูที่เป็นสถาปัตยกรรมไม่เหมือน x86 เนาะ มี Copilot ใน Windows อยู่แล้วแหละนะครับ Recall Co-Creator นะครับ Live Caption แล้วก็พวกนี้ก็เป็นฟีเจอร์พื้นฐานของตัวแพลตฟอร์มที่เป็น Copilot+ PC AI Solution จากทาง Acer ในการปรับแต่งเปลี่ยนโหมดการใช้งาน เพิ่มความคมชัดในส่วนของตัววิดีโอคอลไปอีกนะครับ จากเสียงรบกวนนะครับ แล้วก็พวกรักษาความเป็นส่วนตัวสามารถล็อกเครื่องอัตโนมัติได้เมื่อเราไม่อยู่หน้าเครื่อง โฉบเฉี่ยวประณีตครบครันนะครับ เพราะว่าตัวเครื่องเองเนี่ยมันพรีเมียม สวยงามบางเบาหน้าจอสามารถกางได้ 180 องศานะครับ เรียกว่าตัวชี้วัดกิจกรรมหมายว่าเนี่ยเป็น indicator บอกว่าตอนนี้เราเนี่ยใช้งาน AI อยู่นะครับ เอาว่าตัวเครื่องดี แล้วก็ผมว่าดีสมราคาแล้วกันใช้คำนี้ สัมผัสความแตกต่างนะครับ มี Low Blue Light นะครับ มีกล้องเว็บแคม มี IR ส่วนหน้าจอเนี่ยของเราจะเป็นเรียกว่าอะไรดี Full HD Plus นะครับ ไม่ใช่ Quad HD Plus ไม่ใช่ 2.5K ไม่ใช่ เชื่อมต่อไร้สาย Wi-Fi 7 นะครับ แล้วก็ดีกว่า Wi-Fi 6E นะครับ พอร์ตเชื่อมต่อก็ครบครันประมาณนึง อันนี้บอกไปแล้วเนาะนะครับมีเรื่องของความปลอดภัยเกี่ยวกับ AI นะครับ เพราะว่าSecure Core PC นะครับ เรื่องของความปลอดภัยส่วนบุคคลแล้วกันนะครับ สามารถป้องกันได้ดีขึ้น จากการที่มี NPU ส่วนเรื่องของ Video Hello เนี่ยถ้าตามสเปคเนาะของทางBanana บอกว่าเขาเป็น IR Camera ผมเชื่อว่าเรื่องขายจริงมันมีทั้งตัว เครื่องขายจริงเมืองนอกเนี่ยอาจจะมี ที่เป็นสแกนนิ้ว แต่ว่าตัวนี้จะเป็นสแกนใบหน้า IR Camera นะครับไม่น่าจะมาทั้งสองนะ ผมคาดการณ์นะ ถ้ามาทั้งสองเนี่ยถือว่า Acer ใจมากเลยนะ ว่ามี คือปกติถามว่าโน้ตบุ๊กที่ให้ระบบ Biometric มาทั้งสองอย่างก็คือสแกนหน้าสแกนนิ้วมีไหมมีอย่างพวก MSI Prestige นะครับ แต่ตัวนี้ราคามันถูกคุ้มอ่ะ ให้มา2เลยให้มาเยอะนะครับ มี Master ด้วยนะ ในการที่เปิดได้ ถ้าไม่ใช้ก็ปิดเพื่อความปลอดภัยนะครับ เรื่องของบรรจุภัณฑ์นะครับ เรื่องของวัสดุรีไซเคิล ก็ดีตามสั่งตัว Acer อยู่แล้วนะครับ อันนี้คือดีไซน์โดยรวมนะครับ ก็เป็นโน้ตบุ๊กที่ดูสวย ดูลงตัว ดูไม่เยอะแยะไม่ลุงลังจนเกินไปนักนะครับ มีโลโก้แบบใหม่สวยงามประมาณหนึ่ง ผมเข้าใจว่าน่าจะสื่อถึงว่าตัวนี้เป็น AI PC นะครับ โอเค พามาดูวิดีโอปิดท้ายกันดีกว่า แล้วก็มาชวนคุยกันนิดหนึ่งเนาะ อันนี้ก็เป็นเข้าใจว่าเป็นภาพ rendering ไม่ใช่ภาพจริง แต่ก็เสมือนจริงแล้วล่ะครับ ก็สามารถ reference ได้ เขาก็จะเน้นย้ำแหละเรื่องของตัวค่า TOPS ที่สูง เพื่อช่วยงานเกี่ยวกับ AI ที่ประมวลผลแบบ client แบบบนเครื่องนะครับ ก็นี่แหละ แต่ว่าณตอนนี้เอาตรงๆก็คือเหมือนกับทาง Microsoft ยังเปิดไม่ได้เต็มประสิทธิภาพนะ จะมีบางฟังก์ชันอาจจะใช้ไม่ได้ปะ เหมือนเขาจะแยก phase นั้นว่า phase ของตัว Snapdragon ที่เป็น ARM Notebook กับ phase ที่เป็น x86 ที่เป็น Core Ultra 200V และ Ryzen AI 300 Series เนี่ย บางฟีเจอร์เปิดใช้งานได้พร้อมกันใช้คำนี้ ปีหน้าน่าจะพร้อมใช้งานจริงๆ และ 100% สำหรับ Copilot+ PC นะครับ แพลตฟอร์มนี้ ถ้าถามผม ผมว่าก็ซื้อได้ แต่เราก็ต้องรู้ตัวเองว่าเราใช้ซอฟต์แวร์ประมาณไหนเนาะ ถ้าเราใช้ซอฟต์แวร์ที่มันแบบเฉพาะทางก็ไม่แนะนำนะ หรือว่าถ้าใครไปซื้อเล่นเกมผมก็ไม่แนะนำเหมือนกัน มันไม่ work หรอก ซื้อเล่นเกมไปซื้อ Nitro นู่น ซื้อทำงานแบบโปรแกรมเฉพาะทางโปรแกรมบริษัท โปรแกรมบัญชีส่วนแบบที่มันไม่แพร่หลายมากใช้ x86 อุ่นใจกว่า ใช้ ARM มัน cover กับซอฟต์แวร์แบบ global แบบระดับโลกนะครับ แต่ถามว่าถ้าอยากได้จริงๆทำไง แนะนำลองเอาโปรแกรมที่เราใช้งานอยู่เฉพาะทางอะเนาะไป set up ที่หน้าร้านเลย ถ้ามันใช้ไม่ได้ก็ไม่ต้องซื้อ <laughs> เนาะอุ่นใจไว้ก่อน ลองก่อนให้ลองอย่าแบบซื้อแบบเพราะความอยากได้แล้วมาถึงบ้านแล้วมันใช้ไม่ได้นะครับ ตัวนี้เทียบกับตัวอื่นได้บ้างเหรอ ถ้าราคาใกล้กันสุดๆเลยนะ มันจะเป็น Lenovo IdeaPad 2 in 1 X Lenovo IdeaPad X 2 in 1 นะครับ วันก่อนเพิ่งเปิดตัวไป ราคา 29,000 ราคาเท่ากันเลย 29,910 บาท แล้วก็ตัวนั้นเนี่ยจะเป็นจอทัชสกรีนด้วย ใช่ ตัวนั้นจะเป็นจอทัชสกรีนด้วยนะครับ เป็นจอ OLED ด้วย เนี่ยที่ราคาใกล้ๆกันนะครับ ส่วนที่เหลือมันจะเป็นราคา 39,000 40,000 กว่า 50,000 ก็มีเนาะ คุณสามารถนะครับ Core Ultra 200 Series เริ่มออกมาแล้ว Core Ultra 100 Series ราคาอุปกรณ์รุ่นเก่ามีสิทธิ์ที่ลดราคาลงมาเยอะไหมครับ มีแน่นอน เขาน่าจะเริ่มปรับราคากันช่วงปลายเดือนนี้ช่วงงาน Commart เรียกว่าลดแล้วก็ลดเลยนะครับ ถ้าคุณสามารถไม่รีบมาก รอดูช่วงปลายเดือนนี้ก่อนที่จะมี Commart ถ้าให้ดีก็มาซื้อที่งาน แต่ถ้าไม่สะดวกก็รอดูพวกร้านออนไลน์ก็ได้ น่าจะลดราคา น่าจะปรับราคาลงเหมือนกันนะครับ เพื่อต้อนรับกันมาของใหม่ คุณเทคทอล์กแชร์นะครับ ราคาดีที่สุดเลยใส่ตะกร้าไว้และขอบคุณนะครับ ยินดีด้วยล่วงหน้างั้นขอบคุณที่เราฟังกันแล้วก็เชื่อว่าผมป้ายยานะ จะมีรุ่น 16 นิ้วเข้ามาภายหลังไหมครับ เท่าที่ทราบมาตอนนี้นะไทม์ไลน์ของสินค้าไม่มี มีแต่ตัว 14 นะครับ แอดมีเราเตอร์ใส่ซิมแนะนำไหมครับ ไม่มีไอเดียเลยครับ ผมไม่ค่อยได้ตามเลยพูดตรงๆ แต่ส่วนตัวถ้าผมซื้อทั้งทีก็คงจะซื้อพวก 5G เลยปะผมเคยเห็นแวบๆของอาจารย์สุประเดชปะที่เขาแชร์ของตัว AIS Fiber ปะแต่เหมือนตัวนั้นราคาจะสูงอะแต่มันน่าจะแบบทำงานแบบ outdoor ได้อะแต่ถ้าราคาแบบใช้ตามบ้านทั่วไปผมไม่ชัวร์จริงๆ ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมเองเนี่ยใช้มือถือแชร์มากกว่า ผมไม่ได้ถึงขนาดต้องใช้เราเตอร์นะจริงๆมีใช้แหละ ถ้าเอางี้ ถ้าเป็นแบบ ผมไม่ได้ใช้ 5G ผมใช้ 4G ผมใช้ตัว TP-Link ราคาพันบาทหน่อยๆมั้งซื้อหลายปีแล้วไงก็เลยไม่ได้แบบอัปเดตมากคุณวินนะครับ Snap X Plus กับ X Elite X Elite แรงกว่าครับ X Plus เหมือนกับ Core Ultra 5 Core i5 Ryzen 5 X Elite เนี่ยจะเหมือนกับ Core Ultra 7 i7 Ryzen 7 นะครับ Snapdragon ได้เปรียบ Intel กับ AMD อะไรไหมครับ ก็คงจะได้เปรียบเรื่องของตัว Battery Life ใน ใน Intel AMD Gen ที่แล้ว แต่ว่า Gen ใหม่เนี่ย ทั้ง Core Ultra 200V ทั้ง Ryzen AI 300 Series ผมว่า Battery Life เนี่ย ก็ทำได้ดีมาก ๆ แล้วนะ อาจจะมีขึ้นมีลงแล้วแต่ แต่ส่วนตัวผมมองว่า นอกเหนือจาก Battery Life เราก็คาดหวังว่ามันต้อง compatible กับตัวซอฟต์แวร์ที่เราใช้ หรือว่ารองรับกับเกมที่เราเล่นเป็นต้นนะครับ คุณคาฟาก้า อ๋อ อันนี้ถามหรือยังวะ ถามนี่หว่า คุณโอเคเมื่อกี้ผมตอบไปแล้วเนาะ เช็คฮาร์ดแวร์ให้มันเนี้ยบ มีประกันติดมาก็ดี ถ้าไม่ประกันผู้ขายเนี่ยต้องประกันเราด้วย สัก 7 วันก็ยังดีนะครับเช็คฮาร์ดแวร์เป็นหลักเลยสำหรับผมคือหมายว่า รอยแตก รอยหัก รอยยุบ จอเป็นรอย มีบานพับปริหรือเปล่า คีย์บอร์ดกดได้ทุกปุ่มไหม เดี๋ยวผมจะตามตัวคอนเทนต์มาบอกทีหนึ่งก็แล้วกัน ผมมองว่าหลายๆคนก็ซื้อหาโน้ตบุ๊กมือสองเหมือนกันเนาะ AI PC ตอนนี้ CPU อะไรใหม่สุดครับ ถ้ายิงคู่กันมาเนี่ยนะครับ ที่พร้อมขายเลยนะ จะเป็น Core Ultra 200V นะครับ หรือว่า Core Ultra Series 2 กับ AMD Ryzen AI 300 Series ที่ใหม่สุดนะครับ ตัว Snap จะเป็นตัวเก่ากว่าหน่อยนิดนึง X Elite Notebook ต่างจาก X Elite ในมือถือเยอะไหมครับ น่าจะเยอะนะ เพราะว่า Sizing มันต่างกันเยอะ เมนบอร์ด ระบบความร้อนอีก มือถือเนี่ยมันเป็นแบบ fanless มีพัดลมนะครับ ใช้แค่แผ่นกราฟีนหรือว่าบางอย่างเท่านั้นเอง แต่ว่าโน้ตบุ๊กส่วนมากมันก็จะเป็นแบบพัดลมมี heat pipe นะครับแอดครับไปติด Wi-Fi แต่บ้านชั้น2ชั้นผมต้องจัดการไงครับ สายแลนติด Wi-Fi แต่บ้าน2ชั้นดิผมไว้สำหรับผมนะถ้าเป็นที่บ้านที่กรุงเทพผมเป็นบ้านเดี่ยว2ชั้น ผมก็ไว้กลางบ้านนะ ไว้กลางบ้านเลยกับเสา Wi-Fi กับเราเตอร์ Wi-Fi ส่วนสายแลนผมลากเอาอะผมใช้ไร้สาย 95% ผมใช้แลนแค่ 5% เท่านั้นเองหมายถึงว่าผมลากสายเสร็จผมก็ลากกลับแค่นั้นนะครับ ไม่ได้แบบ fix ขนาดนั้นผมไม่ชอบติดตั้งแบบไร้สาย เอ้ยที่แบบมีสายผมว่ามันระยงระยางไปหน่อย แล้วก็ส่วนมากผมทำงานล่างเป็นหลักอยู่แล้วชั้นหนึ่งฉะนั้นแล้วใช้มีสายที่ชั้นหนึ่งก็พอแล้วนะครับ ไม่ต้องลากสายชั้น 2 โอเคนะครับ โดยรวมก็ประมาณนี้ก็แล้วกันกับ Acer Swift 14 AI นะครับ CPU เป็น Snapdragon X Plus นะครับ กับราคา 29,000 ถ้าใครสนใจก็ลองไปหาซื้อกันได้ตามหน้าร้าน ไม่ว่าจะเป็น Banana Advice JB หรือว่าอื่นๆผมว่าน่าจะมีขายแล้วนะตอนนี้ เพราะว่าทาง Banana เปิดออกมาแล้วนะครับสำหรับในไลฟ์วันนี้นะครับ AdminPong ขอตัวลาไปก่อนนะ ไว้เจอใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ